สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับเพียงแค่เรากรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้ก็มีรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับมาแจกให้อีกแล้วนะใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการกรอกโค้ดนะครับกรอกอย่างไรดูได้ในคลิปพร้อมกันเลยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับหากใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลยจากนั้นเนี่ยดูในคลิปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปนะครับและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้นะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยหรือว่ามีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดในคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีเลยก็ดูตามชื่อนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครมือใหม่นะครับที่เพิ่งดาวน์โหลดมายังสมัครไม่เป็นเลยเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะเราสามารถทำตามขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้เลยว่า ขั้นตอนการสมัครทำอย่างไรนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เราเปิดแอปขึ้นมานะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนเริ่มต้นนะครับในการใช้งานครั้งแรกเราก็ทำตามที่แอปเขาแนะนำก่อนได้เลยเนาะว่าการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เราดูตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าแรกจะมีเมนูทั้งหมด5เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายไม่ยากนะครับก็กดมาที่หน้าแรกนะครับในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเริ่มจากด้านบนซ้ายมือนะครับจะมี3ขีดตรงนี้จะมีในส่วนของแท็บเมนูนะครับในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าบัญชีการเชิญเพื่อนการกรอกรหัสเชิญการกรอกโค้ดอั่งเปาสร้างตัว AI นะครับเหรียญเกียรติยศแล้วก็ติดตามในส่วนของช่องทางของแอปเนาะเข้าร่วมนะครับในส่วนของ Telegram แล้วก็ติดในส่วนของปัญหาต่างๆนะครับ feedback ตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับในหน้าแรกตรงนี้ก็จะมีด้านบนนะครับที่เป็นคะแนนเป็นยอดเงินของเราเนาะยอดเงินที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT นะถอนไปที่ธนาคารหรือว่า TrueMoney Wallet ได้ส่วนตัว X เนี่ยเราจะใช้เพื่อที่จะเอาไปในการซื้อตัวฮีโร่นะครับหรือเอาไปซื้อในส่วนของพลังงานในการขุดต่างๆนะครับก็สามารถทำได้แล้วก็ตัว B นะครับเป็นคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกมการทำภารกิจต่างๆหรือว่ารวมไปถึงการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตัวสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะที่จะเอาไปขายเป็นค่าเงินของดอลลาร์นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับตรงหน้าจอของเราเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยง1ตัวนะครับซึ่งตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทุกคนได้มาฟรีนะครับตัวสัตว์เลี้ยงจะอยู่ในเมนูที่3นะอันเดียวกันนะครับในเมนูตรงนี้จะมี2เมนูด้านบนตรงนี้เนาะเห็นไหมแล้วก็ด้านขวามือด้านซ้ายมือตรงนี้ในส่วนของเมนูเนี่ยก็คือจะมีการเข้าร่วมนะครับเงินปันผลจากโฆษณา การเข้าร่วมเงินปันผลตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าร่วมได้เลย กดเข้าร่วมเงินปันผลงวดนี้นะครับ โดยการใส่คะแนนของเราลงไปนะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ลงไปเลย กดบันทึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการปันผลนะครับ เมื่อเวลาตรงนี้หมดเนาะ มันจะมียอดเงินในการแชร์นะครับ 442 ดอลลาร์นะครับ ใกล้จะปิดอีกประมาณ 10 ชั่วโมง ในการทำตรงนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ การทำตรงนี้ก็คือจะต้องไปทำตามเงื่อนไขตรงนี้เนาะ ถ้าเราต้องการที่จะได้เงินปันผลที่เยอะขึ้น 1 เลยคือการเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมายในการใช้งานของเกมโหวตให้เกมที่เราชอบ และก็เข้าร่วม X Tournament เนาะ แล้วก็ศูนย์การค้านะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ได้เยอะทุกอันเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับเงินปันผลที่เยอะขึ้นนะครับ หากมันปันผลเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเงินปันผลที่เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะได้รับในส่วนของตัวเหรียญ X เข้ามานะครับ ตัวเหรียญ X เนี่ยเราจะขายก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะ อันที่2นะครับก็จะเป็นการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเรา โดยการใช้เหรียญ X ในการซื้อนะครับ การที่เราจะใช้สัตว์เลี้ยงวิญญาณในการขุด AI หรือว่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยแล้วก็มาซื้อตรงนี้ได้เลย ต่อมาด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเมนูของการแนะนำเชิญเพื่อนนะ การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ150 ดอลลาร์สูงสุดต่อ 1 คน สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะแล้วก็จะมีการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับ เราสามารถทำภารกิจตรงนี้ในการรับเหรียญคะแนนตัว B ได้นะครับทำได้ทุกวันเลยในการทำภารกิจเนาะ ถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยจะมีการหมุนวงล้อด้วยนะครับ ก็สามารถทำภารกิจให้เสร็จได้เลย ตัวสัตว์เลี้ยงของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะมีกล่องสมบัติ มีจุดสีแดง แล้วก็มีใบพัดจุดสีแดงเนาะ แล้วก็จะมีเหรียญตรงนี้ให้เรากดรับนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้นะครับ มันจะมีขีดจำกัดต่อวันอยู่นะครับ ก็กดรับได้เลย มันจะปันผลในส่วนของคะแนนให้เราเรื่อยๆนะครับสำหรับกล่องนะครับ เราจะต้องปลดล็อกระดับเลเวลก่อนนะครับ เป็นเลเวล5เลเวล10 15 20 ขึ้นไปเนาะ มันถึงจะมีกล่องให้เรากดรับนะครับ และก็ในส่วนของพัดลมนะครับ อันนี้จะเป็นใบพัดในการขุดเหรียญฮีโร่ต่างๆ หากใครที่อยากมีรายได้เพิ่มจากการทำภารกิจอยู่แล้วเนี่ยเราก็มาขุดเหรียญได้นะครับ ขุดเงินของเราเนาะจากเหรียญฮีโร่ต่างๆตัว AI นะครับ ถ้าของใครยังไม่ขุดเนี่ยก็มาขุดตรงนี้นะ กดตรงรูปพัดลมนะ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกตัว AI นะครับ ให้เราเลือกที่เราต้องการหรือว่ากำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ กดดูเพิ่มเติมตรงตัวคำว่า AI นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แนะนำเป็น 2 ตัวแล้วกันเนาะ จะเป็น Bit Hero นะครับ Bit Hero เนี่ยอัตราการขึ้นของค่าเงินนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ 94.19% ใน 1 วัน ราคาเนี่ยถือว่ากำลังพุ่งขึ้นณตอนนี้นะครับ ใครที่อยากมีรายได้เพิ่มเนี่ยก็มากดขุดตรงนี้ได้ ในการขุดเลยนะครับ 1 ต้องมีสัตว์เลี้ยงวิญญาณ 1 ตัวนะครับ ไปซื้อตัวสัตว์เลี้ยงก่อน จากนั้นก็มากดที่กำลังขุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกตรงนี้เลย กดเข้าไป แล้วก็ทำการซื้อพลังการขุดนะครับ ตั้งแต่เลเวล0ถึงเลเวล1จะต้องใช้เหรียญ X ในการซื้อพลังงานเนี่ย 300x เนาะ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ได้ เราต้องการซื้อระดับเลเวลเท่าไหร่เราก็ซื้อได้เลย เลเวลสูงสุดที่ 100 นะครับ ใช้เหรียญ X ในการขุดเนี่ยอยู่ที่ 30,000x เนาะ แล้วก็ขุดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ต่อไปเหรียญที่ 2 ที่จะแนะนำในการขุดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญของ เหรียญใหม่นะครับเป็นแฟน GPT นะครับอันนี้ก็จะเป็น AI ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดไปเนาะตอนนี้เนี่ยราคามันกำลัง drop ลงนะครับก็สามารถขุดได้ในช่วงนี้นะครับมีข่าวว่าราคาเนี่ยจะขึ้นอีกนะครับใครที่กำลังขุดอยู่นะครับก็ขุดต่อไปได้เลยส่วนใครที่ยังไม่ได้ขุดเหรียญนี้ก็เข้ามาขุดเพิ่มเติมได้ขั้นตอนการขุดก็เหมือนกันเลยนะครับขั้นต่ำเลเวล1นะครับ 300x เนาะส่วนเหรียญอื่นๆหากเราต้องการขุดเพิ่มก็ขุดได้เหมือนกันมีหลากหลายเหรียญให้เราขุดเนาะตอนนี้ผมก็ขุดเป็นเหรียญนี้อยู่เหรียญนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่มี AI ในการขุดฮีโร่เข้ามาเนาะอันนี้ผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีขายไปบ้างแล้วนะผมเคยขายไปอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ขุดไปทั้งหมดเนาะต่อมานะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัวแอปต่างๆนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเพิ่มแล้วก็สามารถเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยในส่วนของเมนูที่2เนี่ยก็จะมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดเหมือนกันนะในการดาวน์โหลดหรือว่าเล่นแอปเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับซึ่งในส่วนของเมนูที่2เนี่ยมันจะมีแอปที่เป็นรูปแบบของการเดิมพันโดยการใช้คะแนนของเราหรือว่ายอดเงินของเราเนี่ยในการเข้าไปเล่นก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เราระวังตรงนี้ด้วยนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงของเรานะทุกคนได้มาฟรี1ตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวฟรีเนี่ยเราสามารถอัปเกรดระดับเลเวลของเราได้นะตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับเลเวล33เนาะ skill นะครับมันก็จะมีให้เราดูตรงนี้เนาะแล้วก็ดูตรงนี้ได้ skill นะครับอยู่ที่ 92.80% สามารถทำรายได้เพิ่มเติมจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เลยนะครับกดอัปเกรดได้นะในการอัปเกรดเนี่ยก็เราสามารถอัปเกรดได้โดยการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงที่เลเวลเหมือนกันเนาะแล้วเราก็เอามารวมร่างกันมันก็ยิ่งเพิ่มระดับเลเวลขึ้นไปนะตอนนี้ผมสูงสุดที่33นะผมมี30เนี่ยอยู่ที่6ตัวแล้วก็29 1ตัวนะก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพชรสีม่วงของเราเนี่ยมันขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการซื้อสัตว์เลี้ยงวิญญาณนะครับก็ไปซื้อได้ในตลาดนะครับตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 250x นะใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยรีบเข้าไปซื้อได้เลยนะครับราคาถูกกว่าตลาดแน่นอนนะครับ 250x เท่านั้นนะเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตามที่ได้พูดไปนะใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนเพิ่มรายได้เนี่ยก็ทำตรงนี้เพิ่มได้เลยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันนะครับอยู่ที่ความสามารถของตัวเองนะกระเป๋าตังค์นะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูการถอนเงินและก็การขายเหรียญเติมเงินต่างๆนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องทำการขายคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับให้มันเปลี่ยนเป็นค่าเงินของดอลลาร์ก่อนนะครับถึงจะทำการถอนเงินไปที่ True Money Wallet หรือว่าธนาคารได้วิธีการขายก็ง่ายๆเลยนะครับกดไปที่เมนูการค้าขายตรงนี้นะกดไปตรงนี้เท่านั้นในการขายเนาะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ฝั่งขายด้านล่างขวามือแล้วก็ทำการขายให้หมดเลยนะครับกลับมาดูที่หน้าแรกนะครับในส่วนของหน้าแรกการขุดเหรียญนะครับก็เดี๋ยวขุดให้ดูเนาะมันขึ้นติ๊กถูกอยู่นะครับกดเข้าไป แล้วก็กดขุดนะครับ ถ้าเราซื้อไว้แล้วเนาะเรียบร้อยแค่นี้เลย ปล่อยให้มันขุดไปจนครบเวลาเราค่อยกลับมากดขุดใหม่อีกรอบหนึ่ง เรามารับโค้ดอั่งเปากันนะครับ กดมาที่ 3 ขีดนะ 3 ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปาตรงนี้เลย กดเข้าไปสำหรับตัวโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้เราหยุดคลิปไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปพิมพ์ในแอปได้เลย อันนี้เนี่ยก็เป็นโค้ดอั่งเปานะครับที่ผมได้รับจากแอดมินมานะครับ ใครที่ต้องการรับโค้ดเนี่ยก็พิมพ์ตามนี้ได้นะ โค้ดอั่งเปามีจำนวนจำกัดนะครับ พิมพ์ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่ 92.75 นะครับ ก็กดกลับไปเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยนะ พอเรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดตรงเหรียญนะครับ ตรงคะแนนของเราเนาะ มันก็จะขึ้นรายได้เป็นโค้ดอั่งเปานะครับ ตามนี้เลยที่เรากรอกไปแล้วก็ได้รับมานะครับ ก็ประมาณนี้ในการรับโค้ดอั่งเปา แล้วก็การใช้งานในการขุดเหรียญการทำรายได้ทั้งหมดก็ไม่ยากนะครับทำฟรีก็ได้ถอนเงินได้จริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ